สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับชื่อเอนะครับครับผม
มีปัญหาอะไรทำไมถึงมา Amory Clinic เอ่ย
ก็ปกติก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหน้าท้องครับหน้าท้องซึ่งเป็นส่วนที่มันลงยากที่สุดครับก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าทำยังไงให้หน้าท้องลงครับ
แล้วคุณหมอแนะนำอะไรมาบ้างคะ
คุณหมอก็แนะนำว่าลองฉีดแฟตไหม ก็ก็เลยทดลองครับก็ฉีดมาได้ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับครั้งแรกฉีดไปก็ก็ลงครับลงเป็นประมาณนิ้วครึ่งครับผม
ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากลงไปนิ้วครึ่งแล้ว
ก็รู้สึกดีครับก็เดี๋ยวจะฉีดไปเรื่อยๆครับก็ คุณหมอมือเบามากครับก็ฉีดแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้ happy แล้วเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ